อ้าวมากันอีกแล้วครับกับการเปิดกล่องของเล่นครับ ตัวนี้ Ankylosaurus มีสีชมพูและสีเขียว ไอ้สีชมพูไอ้สีเขียวครับเพื่อน ไปนี่ หางฟึบ พลิกนี้ ว้าวนี่ครับ Ankylosaurus Elephant วิ่งพร้อมๆกันเลย
Elephant.
เอา dinosaur ตัวอื่นมา ร่วมกองด้วย ตัวนี้ก็ elephant เหมือนกัน elephant ส้ม ตัวนี้วิ่งวิ่งเร็ว ตัวนี้วิ่งขาลาก ขาเป๋ นี่คราววัว อืม ไปครับ
Cow.
Okay.
โอ้ นี่ The Gang King Kong มาดูกันครับ สีชมพู สีม่วง นี่ก็สีเหลือง แก๊งมาเชล ตอร์ปิโดอ่ะ หรือตัวนี้ก็แมมมอ
Okay.
มีไฟที่ตา นะครับ โอเค